You haven't got a hat. I know. It's my hat.
รับเออ
ไม่โลกกี้ที่ไหม
โอเคได้มาเก้ง่ายไหม
เฮ้ไงแต่ว่ามันดับบ่อยบอกเขาไม่
ไม่มันไม่เก้เก้วันแรกไม่ฟื้น
รู้จังหวะเออ
ได้บิดได้แต่อะไร
มาไม่อยากกล้าบิดมานี่ดับ
ไม่เลยเธอยัง
เออเขายังไม่เข้า
ต่อไปหมดเลยต่อยหมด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 
เนี่ยตอบขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ตับขึ้นเบาๆอีกเดียวอีกเดียวต่อยหมดต่อไปนาเออเค้นไปนาหมดก่อน เค้นแหละเค้น
เนี่ยมันละ
แล้วก็ตับเบาๆขึ้นนิดเดียวเบาๆ
แต่เดี๋ยวว่างอีกขึ้นแก่เอ็นนั้น เนี่ยมันแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมต่อไปนาหมดแล้วนะลองเออได้ยังตับได้เล่เลยไหม
ตอบขึ้นเลย
เอาแล้วก็ตับขึ้นเบาๆ
เนี่ยบือมันขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
เธอตับไปนาหมดก่อนเลย แล้วก็ตับขึ้นเบาๆ
กดตอบแรงมันไปไหนนี่
ได้เลย <laughs> ไม่ได้
อ๋อเนี่ยอะไร
เอออะไรเอาไหมเราจะไปหน้าทีนี้จะไปหน้าทีหนึ่งแล้วก็ตับขึ้นเบาๆ
อะไร
อะไรกันเกี่ยวว่างอะไรเดี๋ยวมันหยุดระว่างอะไรนิดนึงเออถ้าแม่นกะซับเครื่องอันนี้ เอาแล้วก็ตบ